เอาครับยวนนะครับ อ่าโฟวินนะครับยังยังพังพังพังยังยังอีกยังอีกยังไม่หยุดอีกพอ <laughs> พวนห้าใบครับตัวนี้นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับระบบพร้อมใช้งานนะครับ ที่ลูกค้ากำลังรับชมอยู่นี้นะครับเป็นอิเซกินะครับ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ Turbo นะครับราคาเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับรถจดทะเบียนปี หกสองนะฮะครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับหนึ่งคันนะครับเป็นรุ่นอิเซกินะครับตัวนี้เป็นอิเซกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ Turbo นะครับรุ่นขยายฐานล้อรถจดทะเบียนปี หกสอง ครับคันนี้ต้องบอกคุณลูกค้าก่อนเลยว่าสภาพรถเหมือนรถใหม่มือหนึ่งมากๆนะครับรถสวยๆเลยนะครับยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ครับ เช็คลูกหมากนะครับเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับรถถือว่ารถเดิมนะครับตัวนี้ใช้งานเพียง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ชั่วโมงตัวนี้เป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง ชั่วโมง รถถือว่าสภาพสวยนะครับสภาพยางหลังอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นรุ่นสามารถปรับขยายฐานล้อหลังได้ด้วยได้ด้วยนะครับผานพวนจะเป็นผานพวนตรงรุ่นของอิเซกิเลยนะครับผานพวนห้าใบยี่สิบสองนิ้วนะครับชุดท้ายนะครับพวกตาไก่พวกนี้นะครับก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับแขนหลังชุดท้ายจุดรั่วซึมซีลนะครับ ล้อหน้าล้อหลังนะครับเก็บให้เรียบร้อยนะครับราคาคันนี้เพียงนะครับ ราคาเพียงสามแสน สี่หมื่นสามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับราคานี้ไปไวมาไวนะครับราคาเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทโปรโมชั่นพิเศษเลยไปช่างน้อยครับ เดี๋ยวทดสอบระบบรีวิวให้ดูนะครับสำหรับอิเซกินะครับจะเป็นรถขนาดเครื่องยนต์สามสูบนะครับสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวนี้มีโครงกันปาล์มมีหน้ากากกันกระแทกให้ด้วยนะครับระบบเกียร์นะครับจะเป็นแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับ ระบบพวงมาลัยจะเป็น Key Rotor Power ครับ อ่ะดู four wheel ครับอ่ะอันนี้สองเพลาครับอันนี้เพลาเดียวนะครับ อ่า เมื่อกี้ไม่ได้ใส่ four wheel นะครับช่างน้อยแก้ตัวใหม่ครับ อ่า ยันลูกค้าเบิ้งแบบว่าชัดเจนเอาโยนครับตั้มเอิ่ม นะฮะนี่ครับ four wheel ทำงานครับอ่า เอาครับโยนนะครับ อ่า four wheel นะครับยังยังพังพังพังยังยังอีกยังอีกยังไม่หยุดอีกพอ เออพุทธาเนี่ยนั่น อ่านะครับอิเซกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ครับดูงานไถครับ ไถด้วยผันพวนห้าใบครับตัวนี้นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับระบบพร้อมใช้งานนะครับ ถือว่าคล่องตัวนะครับ การทำงานถือว่าเร็วมากๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถขนาดเครื่องยนต์สามสูบเทอร์โบนะครับ มีเทอร์โบด้วยนะครับ รอบนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆ แล้วก็รอบออกตัวรอบเร็วนะครับ ตัวนี้นะ ระบบเกียร์เป็นแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับที่ลูกค้ากำลังรับชมอยู่นี้นะครับ เป็นอิเซกินะครับ NT ห้าสี่ศูนย์ Turbo นะครับ ราคาเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ รถจดทะเบียนปี หกสอง นะฮะ อ่า เช็คเบิ่งดู ยกล้อเบิ่งดู หลังจากไปตำมาวังนึงนี่ โฟวินเขายังใส่งานได้บ่ อ่า <laughs> เอา พี ที โอ ครับพี่น้องนะครับ ปั่นท้ายนะครับ พี ที โอ นะครับ ตัวนี้ พี ที โอ สองรอบปั่นนะครับ มีห้าร้อยสี่สิบนะครับ กับเจ็ดร้อยหกสิบนะครับ ตัวนี้นะ ถ้าบอกผิดก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ รอบของ พี ที โอ นะครับ อ่ารอบก็จะบอกอยู่ตรงนี้ครับ อ่า อ่าล้อครับ ล้อหน้าข้างขวานะครับ ลูกหมากต่างๆ เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ไมล์ชั่วโมงการทำงานนะครับ ขึ้นปกตินะฮะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูน้ำหม้อน้ำนะครับ ดูนะครับ ปั๊มเขาจะเป็นปั๊มสองห้องนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกสองห้องนะครับ อันนี้คือปั๊มหัวฉีดนะครับ เบลเลอร์เลยนะครับ อ่า นี่นะครับ น้ำไม่ดันนะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูหัวใจนะครับ ก็คือเครื่องยนต์แล้วทีนี้นะครับ ครับนะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ อ่ะรถสภาพใหม่ๆ สวยๆแบบนี้นะครับ ราคาเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับอิเซกินะครับ ตัวนี้เป็นตัว NT ห้าสี่ศูนย์ สี่สิบแรงเทอร์โบนะครับ ระบบเป็น แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยนะครับ เครื่องยนต์เป็น สาม สูบ สองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจับจองนะครับ วันนี้นัดทดสอบกันเต็มสูบเลยครับ ตำกองดินในเบิ้งแบบกระแทกคักๆเลยพี่น้องนะครับ เบิ้ง four wheel นะครับ ไม่มีลั่นไม่มีดอนนะครับ ตรงนี้นะครับ การใช้งานนะครับ ถือว่าแรงดีและคล่องตัวมากๆนะครับสำหรับอิเซกินะครับ ตัว NT ห้าสี่ศูนย์ Turbo นะครับ ท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับ นี่ครับดูงานปรับงานดันเขาครับ แถมนิดนึง แถมนิดนึงนะครับ อ่า แห้งๆครับพี่น้อง